แตง
จ้า
ทำอะไรอ่ะ
ล้างจานอยู่
หันมาแป๊บนึงได้เปล่าช่วยอะไรหน่อยดี
ได้
หยุดก่อน
เอาอีหยัง
อืม ช่วยทำอะไรให้หน่อยได้ไหม
เอาอีหยัง
ตอนนี้อยากให้เธอลองหลับตา หลับให้สนิทหลับให้สนิทเลยนะ
หลับตา <laughs> อย่าแกล้งฉัน
ไม่แกล้ง
โอเค ได้
อ่าหลับตาหลับให้สนิทเลย สนิทยัง
สนิทแล้ว
แล้วตอนนี้เธอมองเห็นอะไรบ้าง เห็นอะไรไหม
มอง มองไม่เห็นอะไรเลยมันมืดมากอ่ะ
มืดสนิทเลยใช่ปะ
สนิทเลยมองไม่เห็นอะไรเลย
เออนี่แหละ ถ้าชีวิตฉันไม่มีเธอนะ
อืม
โลกนี้นะก็จะมืดสนิทแบบนี้แหละไม่มีแสงสว่างเลย เป็นอะไร ไม่ใช่ อันนี้ฉันต้องซึ้งไม่ใช่ สมหญิงอันนี้ฉันต้องซึ้ง แล้วเธอจะร้องไห้ทำไมฉันต้องเป็นคนที่ร้อง ฉันต้องเป็นคนที่ร้องไห้เธอจะร้องทำไม ฮะ ไม่ใช่ ฉัน ไม่ใช่ฉันต้องเป็นคนที่ร้องไห้โอ้ ทำไมอ่ะ ฉันต้องเป็นคนที่ร้องไห้อ่ะเธอร้องทำไม ฉันพูดเล่น ไม่ใช่
ห่านี่
ไม่ใช่